ครับ เอฟ ซี มัวแต่ขายของกันเพลิน <laughs> สวนตัวเองนี่ออกดอกไม่รู้เรื่องนะ
ไม่สนใจเลยใบร่วง
ศูนย์กระจายสินค้าเราเป็นไงเนี่ย
ไม่มีเวลามาจะส่งของเนี่ย
ถามจริง
ใบร่วง
ๆมันอดน้ำมากี่วัน
ห้าสิบ
ห้าสิบวัน ถ้าไม่มีฝนนี่ตายหมดแล้วนะ
ตายตายหมดอ่ะ
โอ
อืม้ แหมวันนี้อากาศดีเลยเชิญคุณกวินมาดูหน่อยเห็นโชว์แต่ไอ้สวนที่ทำสารอ่ะแต่นี่ไม่ได้ทำสารไม่ได้อะไรอ่ะ
นี่ ไม่ได้ทำสาร
ยัง มีรุ่นแรกนั่นแหละ
นี่
อ่า
คือถ้าให้น้ำมันคงติดเยอะกว่านี้ <laughs> มันร่วงหมดเลยไง
บางต้นมันก็ติดเยอะ
มันเหลือแค่นี้
มันไม่มัน มันร่วงไอ้ที่ร่วงคือใบมันไม่มีดอกหรอกพออัดน้ำก็มีดอก
แต่ พออัดน้ำมาชุดสองมาแล้ว
เอ่อชุดสองมา
เนี่ยกล้องต้องอ่าแผนใต้กิ่ง
อืม มาจนงงอ่ะตกใจอ่ะเอ๊ะมาได้ยังไงธรรมดาไม่เคยมาเดือนนี้ไงจะมาเดือนมกรา
เออ ปกติเราไม่ทำสารเราจะได้มกรา
ใช่
อ๋อ
ไม่เคยทำอ่ะทำ
แล้วการให้น้ำนี่มีต้องมีใครมาเข้าฝันไหมหรือว่าไง เราถึงจะเริ่มให้หรือยังไง
ไอ้ที่ให้น้ำเพราะใบมันร่วง
อ๋อ
ตอนแรกก็คิดว่ามันเป็นอะไรโอ้ยตายแล้วทำไมเราดวงตกขนาดนี้
ให้กล้องดูหลักฐานหน่อย
เอ่อทุเรียนใบร่วงหมดเลยอ่ะอืม สาเหตุ ตอนแรกคิดว่าแม่ปุ๋ยคุณกวินซะแล้วทำทำเรื่อง
เนื่อง
ไม่ใช่ไม่ใช่สาเหตุมาจากน้ำ
จากน้ำ
เราไม่ได้ให้น้ำไม่ใช่ว่าให้น้อยนะไม่ได้ให้เลย
คือตั้งแต่ฝนตกเนี่ยไม่เคยมายุ่งเลย
ไม่เคยยุ่งเลยหมดแต่ส่งปุ๋ย
<laughs> จนเห็นอีกทีทำไมใบร่วง
ใบเหลืองไงเข้ามาใบเหลืองตกใจอ่ะ
เหรอ อ๋อ
โอ้แบบไม่อยากทำสวนแล้วอ่ะอืม
เหรอ แล้วไอ้รุ่นนี้มันยุบหมดเลยไหมเราไม่ให้น้ำอ่ะหรือมันยังพอมี
มันพอมีพอมีรุ่นเนี้ย
แต่รุ่นสองเนี่ยมามาเยอะกว่าเดิมไหม
อืม รุ่นรุ่นสองมาเยอะไม่เคยเห็นตาดอกมากขนาดนี้เลยนะตั้งแต่ทำสวนอ่ะ
เหรอ อ๋อ
โอ้โหมันเยอะมาก
ที่ผ่านมาเห็นแต่ตาใบ
<laughs> ใบก็ไม่ค่อยมี
ไหนเข้าเข้ามาดูข้างในหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
อ่ะ อ่ะดูต้นนี้ดูต้นมาต้นนี้มาต้นนี้
นะ ต้นไหน
ต้นนู้นก็มีมันมีแทบทุกต้นแหละ
นี่ก็ร่วงนี่ต้นเนี้ยใบร่วงหมดเลย
ร่วงหมดร่วงหมดเนี่ย เนี่ยดูฟอร์มตาดอกมา
โอ้ ล่มแล้วก็ขูดตาดอกร่วงหมดแล้วเมื่อกี้นี้
เออใช่ใช่
<laughs> โอ้อันนี้คือให้น้ำนี่มาเลยนะ
เนี่ยมาเลยค่ะมาเลย
ลุงนี่ให้ตั้งนานแล้วดิ
โอ้ลุงนี้ให้นานแล้ว
โอ้ตาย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 
ไม่ได้คิดไงว่าปีนี้จะเป็นแบบเนี้ยเนาะ
ออกยันต้นน่ะเอาเข้าไป
มัน
เอฟ ซี ข้างนี้ออก พังผู
ออกเช็ดอ่ะ
นี่ขนาดถอดใบนะ
อืมมันถอดใบเพราะมันไม่ได้น้ำไงมันถึงถอดใบ
ต้นนี้ก็ได้ประมาณสัก แปดสิบลูกได้อยู่
เนี่ยประมาณนั้นน่ะได้
โครงสร้างเขาใหญ่เนี่ยไว้ได้เพราะว่า
อืมอืม
ข้างบนเยอะมากเลยอะ อีกสักประมาณสิบวันนะน่าจะเป็นเหยียดตีหนูที่สวย
เยอะมาก เออใช่
แต่วันนี้อัปอัปเดตก่อนให้ เอฟ ซี เห็นว่า เฮ้ยคนขายของออกดอกก็เปล่า
อ่าเราไม่ทำสารอ่ะของเราก็ออก
เหรอ
อ่าออกใกล้เคียงกับคนทำสารอ่ะ
วิ
อ่าก็ยังมีรุ่นทำสารนะรุ่นทำสารอ่ะ
เหรอ คือลูกค้าเราทำสารกันเยอะ
ทำสาร
ยังไม่ออกเพิ่งออกก็มี
จะจะ อ่าส่วนใหญ่จะมีมีสวนนี้สวนเดียวมั้ย สวนผอรอส่งเนี่ยไม่ทำสาร
อ๋อ แล้วก็ไม่ให้น้ำ
ไม่ให้ ไม่มีเวลา
เอาต้นนี้ก็ยังเอาไว้อีกเหรอ
เนี่ยต้นนี้ยังอยู่ตอนแรกโอ้โห
เอฟ ซี
ใบร่วงเต็มไปหมดอ่ะ
คือ คือต้นเนี้ยมันแย่มากอ่ะมันมีอยู่ต้นสองต้นเนี่ยเอาออกไปบ้างยังอ่ะ ที่มันมันจะไม่ไหวอ่ะ
ยัง
ยังอยู่เหรอ
เออยังอยู่
โอ้แล้วก็เอาลูกด้วยอ่ะกี่รุ่นนั่นนะลูก
โอ้โหเป็นกี่รุ่นไม่รู้เป็นกี่รุ่นเป็นกี่รุ่นอ่ะ
ต้องบอก เอฟ ซี ว่าเป็นแปลงลองของนะ แปลงเนี้ยคือต้นจะตายเราก็บอกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโค่น
อืมเดี๋ยวเพิ่งไปทำอะไร
ให้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวลองดูค่อยๆพัฒนาไปแล้วก็ได้ดอกได้ลูกเนี่ย
เนี่ยดอกรุ่นแรกนะ
แต่ เอฟ ซี ติดตามนะต้นนี้อยู่หลังบ้าน
อืม
ดูว่าเราเอาลูกไว้แล้วมันยังมีชีวิตไหมปีหน้า
<laughs> มีมี
เพราะมันมีรอดไปปีแล้วนะ
อ่า
ปีนี้คือเขายังรอดเดี๋ยวดูปีหน้าเราเราเอาลูกนะเอาลูกเหมือนเดิมนะ
ใช่
เอฟ ซี
อืมอืม
แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีการเทคนิคป้อนอาหารไปที่ลูก จะทำให้ต้นเขาไม่โทรมมาก อย่างน้อยก็สักยี่สิบลูกนะ
อ่าได้ต้นเนี้ย
อืมทดลองของนี้แล้ว เอฟซี
ลองของทุกต้น
ลองของทุกต้นนะ
อ่าเนี่ยมาตรงนี้
ใบไปไหนหมดอ่ะต้นเรา
ก็มันร่วงอ่ะใบมันร่วงเนี่ยดูที่เนี่ย
อ๋อนี่มันออกทุกต้นเลยเนี่ยเรียงมาเนี่ยคือคือออกตลอด
เนี่ยเนี่ยทางนี้ออกหมดเลย มีมีก้านยาวเออก้านยาวยังไม่ออก
โหอัน อันนู้นใบเยอะอยู่น่าจะออกอยู่แหละ
อ่าออก ใบเยอะไม่เยอะออกหมด
โหนี่ตัวนี้ชัดเจนเลย ตุ่มตาพาโชค
นะตุ่มอ่ะ
ทำไมหลายรุ่นเท่าล่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ได้ทำสารไงมันก็หลายรุ่นไง
นี่ถ้าให้น้ำอ่ะรุ่นนี้จะอยู่เยอะนะ
เยอะใช่
นี่คงร่วงไปตอนไหนก็ไม่รู้ไง
<laughs> มัวแต่ส่งปุ๋ยไง
เนี่ย
ก็ไม่ได้เข้ามาดูในสวนเนี่ยยังมียังมีอีกนะเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าเราเราเราดูแลให้น้ำปกติ
ใช่
รุ่นนี้น่าจะยังอยู่อยู่เยอะ
ใช่
เนี่ย เอฟ ซี รุ่นนี้นะ
เราไม่รู้ว่ามันออกแต่เมื่อไหร่เนี่ยรุ่นเนี้ยไม่รู้เรื่องเลย เนี่ย
ตกลงสวนใคร
<laughs> อันนี้สวนทดลอง
สวนเราหรือเปล่าเนี่ย
เพราะว่าไม่มีเวลา
เห็นไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้เข้าสวนเลย
เออไม่ค่อยได้เข้าเช้าก็ไปแล้วตั้งแต่เช้าไปส่งของอ่ะ
อ๋อ
พอเข้ามาดูของตัวเองตายละไปเห็นของลูกค้าใบนี่สวยมากเลยนะพอมาดูของตัวเองตกใจ
เออ ฮะ
เกือบเลิกขายของอ่ะ
บุ้ย
<laughs>
ให้เริ่มสงสัยของแล้ว
เออเพราะว่ามีมีเวลาเข้าสวนตัวเองไง
อ๋อ นี่ก็ตุ่มตานะ
เนี่ยตุ่มตางนั้นน่ะเพิ่งมา
แดดเริ่มมาแล้ว เอฟ ซี
อืม
กล้องเรามาทันไหมกล้องยังเพลิดเพลินอยู่กับต้นนั้น
น่ะอยู่ข้างบน แถบนู้นน่ะมีตอนแรกคิดว่าไม่ได้กินแล้ว
เอ๊ะทำไมข้างบนเหมือนติดเยอะมากเลย
แปลว่าคนงานอะเวลาพ่นนี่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  เวลาพ่นอันนี้ผึ้งเทอร์โบเนี่ยคนงานอะอาจจะพ่น
อ๋อ
ไปข้างบนข้างล่างอาจจะไม่ได้ พ่นเลยไงไม่ค่อยได้ฉีดหรืออาจจะฉีดแต่ถึงน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยฉีดไง นี่ อันนี้พกมาด้วยคืออะไร
เนี่ยพกมาด้วยผึ้งเออผึ้งเทอร์โบเนี่ยเปิดตาดอก
ไฮไลท์เหรอ อ๋อ
เปิดไปสองรอบฝนตกทั้งสองรอบ เออ
แต่ยังได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งนะ
แต่ได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
ไม่รู้กล้องกล้องแหงนเห็นว่าข้างบนเต็มเลย
ไม่เป็นไร อ่า คือคนงานใหม่ไงพ่นยายังไม่ค่อยเป็น
อืม ก็คือเนี่ยเราไล่เรียงมามันออกหมดใช่ไหม
ออกหมด
หมดนะ
กำลังออก
ก็เดี๋ยวเราให้สรุปให้ เอฟ ซี ฟังว่าปัญหาแปลงเราเนี่ยจริงๆมันมีแต่มันเป็นเรื่องของการที่ว่าไม่เคยให้น้ำ
อืม ใช่ไม่มีเวลาให้
เพราะว่า ตั้งแต่ฝนตกอ่ะไม่มีเวลาเข้ามา
อ่ายาวเลยอ่ะก็ส่งปุ๋ย
เออ
อย่างเดียวอ่ะโอ้โหเยอะเหลือเกินตอนนี้
มารู้อีกทีคือใบเหลือง
เออใบเหลืองตกใจ
ก็เลยว่าจะปิดศูนย์กระจายสินค้าตอนนั้น
เออจะปิดแล้วกำลังจะปิดแล้วเครียดคิดมากโอ้ยเราทำใบของเรามาดีๆไปดูของลูกค้านี่สวยทุกแปลงเลยนะ
อ่า
พอมาดูของเราเอง
เหรอ
โอ้ยอยากจะปิดศูนย์แล้ว
และใครเป็นคนกระซิบว่าให้น้ำเถอะ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละคุณกวินบอก พี่ผอมันไม่ได้ปุ๋ยหรอกนะพี่ผอลองให้น้ำดูพอให้น้ำไปสักรอบนึงอ๋อยิ้มออกเลยอะ
ใบค่อยสดชื่นหน่อย
ใบสดชื่นตาดอกมาเต็มเลยหยุดแล้วหยุดแล้ว
หยุดถ่ายใบแล้วนะ อืม
อืมแล้วเราก็ได้ของดีด้วยเนี่ยเนี่ยของดีของเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยผึ้งเทอร์โบเนี่ยเปิดไปสองรอบเจอฝนสองรอบ
อืมซุปเปอร์ซูมเข้ามากล้อง
อ่าติดขนาดนี้อ่าไม่เคยออกช่วงเดือนนี้เลยธรรมดาก็จะออกเดือนมกราคมเพราะไม่เคยทำสาร สวนนี้
อ๋อ
อืม
คือแปลงเราประวัติทุกปีก็คือ
ไม่เคยทำ
ได้ดอก
อ่า
ช่วงมกรา
มกรา
ตอนนี้คืออยู่สิบกว่าพฤศจิกา
เออพฤศจิกาออกเร็วมาก
ออกดอกแต่ว่ารุ่นนี้มันออกมาก่อนแล้วนะ
มันออกมาก่อนก็ไม่รู้ไงเพราะไม่เคยเข้าสวนไง
รุ่นนี้เป็นเดือนแล้วนะ โอ้ เอฟซี
ก็เลยไม่รู้
ถ้าสมมุติว่าเราเข้ามาดูเป็นประจำเราจะได้รุ่นนี้เยอะนะ
ใช่ใช่
เพราะน่าจะร่วงหมดแล้ว เหลือแค่นี้ ไอ้รุ่นหัวดอกอะ
อ่าใช่ เหลือเนี่ย
เพราะว่าน้ำไม่ให้เขาเลย
ไม่ให้เลย
โอ้ เอฟ ซีต้อง
ก็หมดแต่ขายของอ่ะ
ต้อง <laughs> ต้องเข้าสวนตัวเองบ้างนะ
เช้าก็ไปละเช้าก็ไปละต้องเข้าต้องเข้าทีนี้เข้าทุกเช้าเลยตอนนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
อืม เห็นว่าระบบน้ำก็เริ่มปรับ
อ่า
หัวหมดแล้ว
หัวหมดละ
หัวจ่ายน้ำต้องปรับใหม่
อืมอืม
ให้มันสอดคล้องกับตรงนี้
ใช่
ก็ถามพี่ผอ.งี้ว่า ตั้งแต่ว่าเราเริ่มฉีดผึ้งไปเนี่ย
อ่ะ
เราฉีดไปกี่ครั้งแล้ว
ฉีดไปสองครั้งแล้วก็เจอฝนทั้งสองครั้ง แล้วก็เลยเนี่ยเมื่อเร็วๆนี้ก็เลยฉีดไปอีกรอบนึง
ฉีดช่วงขึ้นน้ำ
อ่าช่วงขึ้นน้ำ
เลยได้ชุดสองมาเต็มเลยตอนนี้
เออเลยได้เต็มเลยออกมาพอมาดูอีกทีนึงพอใบไม่ร่วงแล้วทีนี้ใบเขียวเข้มอ้าวตกใจอุ้ยดอกมาเต็มไปหมดเลยอ่ะฟอร์มตาดอกเต็มไปหมดไม่เคยเจอขนาดนี้เลยอ่ะเมื่อก่อนไม่มีไม่มีแบบนี้
อืม อืม
พอมาเจอตกใจ สงสัยจะต้องเอาไว้เองนะศูนย์กระจายสินค้าไม่ขายใครเอาไว้ใช้เองหมดเลยอ่ะ
ที่สำคัญคือเราแอบมองเพื่อนๆเนี่ย
ใช่
ข้างๆเราไม่ยังไม่มีดอก
ยังยัง
เป็นเพราะอะไร ใบเขาดีเกินไป
ใบเขาไม่รู้บอกไม่ถูก
<laughs> ก็ฝาก เอฟ ซี นะใครที่มีปัญหาเรื่องดอกมาฝ่อมาอะไรเงี้ย
เออนั่นแหละ
เจอฝนแล้วยุบอะไรเงี้ย ผึ้งเทอร์โบ ช่วยได้
อ่า ศูนย์กระจายสินค้าสิริพงษ์กิ่งขจรศูนย์แปดเก้าห้าสี่หนึ่ง สาม ศูนย์แปดเก้าห้าสี่หนึ่งสามหกศูนย์แปด
เอา
รัฐสิริพงษ์กิ่งขจรค่ะ
สิริพงษ์การเกษตร เดี๋ยวเราขอไปท้ายแปลงอีกสักหน่อยหนึ่งนะว่ามันมีดอกเฉพาะหลังบ้านหรือเปล่านะ
ได้ได้มันมีหมดมันมีหมด
เอฟซี ไปไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเกษตรโซลูชันและเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ